นฤบดินทร์ครับ ทุ่มต่อมา แล้วอยู่ใกล้ๆผู้ช่วยผู้ตัดสินอันเดสตุนเยสก็ไปเสียเหลี่ยมแล้วสุพนัท
ไปอัดใส่ทาง สุพนัทเหมือนตาเป็นใบเหลืองไปด้วยครับ สายขู่อยู่แล้วครับ ทางทูเยสดิ อัดหนักใส่เลยตรงนี้นะครับ แล้วผู้ช่วยผู้ตัดสินก็อยู่ตรงนั้นด้วย
วรชิตไปเหยียบบอลเสียหลักมาซูลาก้าธีราธร ดีขึ้นบนไป บอลไปโดนมือของสหรัฐปองสุวรรณครับ
มันตกพื้นแล้วมันกระดอนขึ้นมาสูงนะครับ บีบเข้ามาด้วยนะครับ ใบเหลืองนะครับทางสหรัฐ มีจังหวะไปโวยครับ ย้อนให้
สุดท้ายเนี่ยก็เป็นจังหวะที่ทำให้โบลิงกีนั้นโถมเข้าไปหม่งไม่ทันเหมือนกันครับ
ครับ ดูจากภาพชัดเจนนะครับ จังหวะเปิดขึ้นมาเนี่ย มี จังหวะของธีรศิลป์นะครับกับโบริงกิ
ไปดึงแล้วปล่อยครับ <laughs> กติกาต้องบดเส้นครับขาข้างใดข้างหนึ่งนะครับ
ก็ อาจจะ <laughs> เล่นจิตวิทยาด้วยนะครับ
ครับคือกติการู้กันอยู่แล้วครับแต่ว่าจะดึงให้คนยิงอาจจะต้องเสียสมาธิด้วยครับ
คุณพงศ์ ครับ ครับ คนที่อยากจะยิงก็อยากจะได้ประตูให้เร็วครับ <laughs> โอ้โห
เคี่ยวกันขนาดนี้ครับ
ครับ เหลืองครับ
นี่แหละครับคือ สุดท้ายผู้ตัดสินต้องให้เหลือครับเพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็บดินให้แฟงคาสไตด้าแล้วเป็นทางสันติภาพเข้าตรงนี้ช้าครับ
ครับ ถึงก่อนนะครับ ทางคาตาเยด้าใบเหลืองเอ้า เดี๋ยวนะครับ จังหวะลุยมาตรงนี้นะครับแล้ว ถึงบอลก่อนนะครับ แต่ตรงนี้เป็นใบเหลืองของสันติภาพนะครับ
สันติภาพน่าจะโดนเหลืองไปก่อนหรือเปล่าครับเราไม่แน่ใจ ต้องเช็คอีกทีนะครับ เพราะมีจังหวะ
มีใบเหลืองนะครับ ปฐมพล
น่าจะไป ประท้วงการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินนะครับ
เปาโลคอราโด
อ๋อ สกัดมายังมาเข้าทางแล้วสุดท้ายผู้ตัดสินเป่า ฟาวนะครับ
ครับ สุพนัท ไปโดนเจริญศักดิ์ทำฟาวล์แล้วก็ เสียใบเหลืองไปด้วยครับเจริญศักดิ์ เนี่ยครับโอ้โหสไลด์แล้วก็เหมือนว่า บอลไปแล้วครับพยายามจะเตะแต่ไม่โดนไปโดนทางสุพนัท
ตัดเข้าได้สารัตเป็นทางเจริญศักดิ์แล้วชนเบรกเอาไว้โอ้โหบี้กันมันเลยครับมาต่ออัดลูกนี้กับทางสุพนัทคว้าบอลไปเลยครับโอ้โหฟาวครับ
ออกใบเหลือง
แล้วตรงนี้ ฟาวติดๆครับเมื่อกี้เพิ่งฟาวไปโอ้เป็นเหลืองแดงครับ
แล้วผู้ตัดสินยัง น่าจะยังให้โอกาสเล่นต่อด้วยครับตรงนี้ ไป ตัดฟาวล์ครับ เจริญศักดิ์ โอ้โห ไปเตะจากด้านหลังจริงๆนะครับเจริญศักดิ์